สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะคุยกันถึงการกรอกที่อยู่ในการสมัครวีซ่าอเมริกา และคำแนะนำทั่วไปในการกรอกแบบฟอร์ม USCIS ในขั้นตอน Immigration ของประเทศอเมริกานะคะ การกรอกข้อมูลที่อยู่ไม่ว่าจะเป็นแบบฟอร์ม DS 160 สำหรับวีซ่าชั่วคราวของประเทศอเมริกา หรือ I129F วีซ่าคู่หมั้น I130 วีซ่าถาวร DS 260 แบบฟอร์มในขั้นตอน NVC ของวีซ่าถาวร การกรอกที่อยู่ให้กรอกที่อยู่ที่เราอยู่จริง โดยไม่จำเป็นว่าที่อยู่นั้นจะต้องตรงกับทะเบียนบ้าน แบบฟอร์มออนไลน์ DS 160 และ DS 260 ระบบจะไม่ยอมรับการใส่เครื่องหมายทับ เพราะฉะนั้นเราจะใส่บ้านเลขที่ที่มีเลขทับไม่ได้ ให้ใส่เครื่องหมายอื่นที่ระบบยอมรับ เช่น ใช้เครื่องหมายขีดแทนเครื่องหมายทับในบ้านเลขที่ค่ะ ในแบบฟอร์ม DS 160 และ DS 260 พื้นที่การกรอกที่อยู่อาจจะไม่พอสำหรับการใส่ที่อยู่อย่างละเอียด ใส่ไปแบบย่อได้ค่ะ การใส่ที่อยู่แบบย่อไม่ได้ส่งผลอะไรกับวีซ่า การกรอกแบบฟอร์มที่อยู่ในแบบฟอร์ม USCIS ไม่ว่าจะเป็นแบบฟอร์มวีซ่าคู่หมั้น แบบฟอร์มวีซ่าถาวร หรือแบบฟอร์มในขั้นตอนต่างๆ รูปแบบของแบบฟอร์มที่ให้กรอกข้อมูลที่อยู่จะเหมือนกันหมด ในแบบฟอร์มจะให้กรอกข้อมูลที่อยู่ที่เป็นที่อยู่รับจดหมาย และที่อยู่ที่เป็นที่อยู่จริง ยกตัวอย่างการกรอกที่อยู่ในแบบฟอร์ม I-130 ที่อยู่ที่รับจดหมาย ช่องแรกมีคำว่า in care of name ช่องนี้ใส่ข้อมูลเจ้าของที่อยู่นั้น จะใส่ในกรณีที่เรายืมที่อยู่ของเพื่อนหรือคนรู้จักหรือญาติมาเป็นที่อยู่ในการรับจดหมาย แล้วเจ้าของที่อยู่นั้นชื่อนามสกุลอะไร ใส่ชื่อนามสกุลลงไปตรงนี้ ถ้าที่อยู่ที่จะกรอกนั้นเป็นที่อยู่ของเราเอง ไม่ต้องใส่ชื่อของเราในช่อง in care of name ค่ะ ด้านล่างที่อยู่มีคำถาม ที่อยู่ที่รับจดหมายนี้ เหมือนกันกับที่อยู่ที่อยู่จริงหรือไม่ ถ้าเหมือนกันตอบ yes และข้อต่อไปที่อยู่จริงไม่ต้องกรอกข้อมูล ถ้าต่างกันตอบ no และในข้อต่อไปส่วนของที่อยู่จริง กรอกข้อมูลที่อยู่จริง ตัวอย่างการกรอกข้อมูลที่อยู่ที่ไทย แบบฟอร์ม I129F แบบฟอร์มสำหรับวีซ่าคู่หมั้น ถ้าที่อยู่นี้คือที่อยู่ของเราอยู่แล้ว ตรง in care of name ไม่ต้องใส่ชื่อเราลงไปค่ะ ในแบบฟอร์มวีซ่าคู่หมั้นและวีซ่าถาวร มีข้อที่จะต้องใส่ข้อมูลผู้ต้องการวีซ่าด้วยภาษาไทย ข้อมูลตรงนี้ถ้าแฟนคนอเมริกันพยายามพิมพ์ภาษาไทยแล้วพิมพ์ไม่ได้ ไม่จำเป็นต้องกรอกข้อมูล ใส่ไปว่า N ทับ A แล้วไปข้อต่อไปเลยค่ะ ในแบบฟอร์มขอวีซ่ามาอยู่อเมริกา จะมีข้อที่ถามข้อมูลที่อยู่ในอเมริกาที่คิดว่าจะมาอยู่หลังได้วีซ่า ในคำอธิบายอธิบายว่า ถ้าที่อยู่ที่จะมาอยู่เหมือนที่อยู่ในด้านบน ตรงนี้ใส่คำว่า same ถ้าข้อมูลที่อยู่ที่จะมาอยู่แตกต่างจากข้อมูลด้านบน ใส่ข้อมูลที่อยู่ที่จะมาอยู่ในอเมริกาลงไปค่ะ บางข้อให้กรอกที่อยู่ที่เคยอยู่ใน 5 ปี กรอกให้ครบ 5 ปี ถ้าพื้นที่ที่ให้กรอกมีไม่พอ ไปกรอกข้อมูลเพิ่มที่หน้าสุดท้ายค่ะ ข้อมูลที่อยู่ของผู้ที่อยู่ไทยไม่จำเป็นต้องกรอกตามทะเบียนบ้านนะคะ ใส่ตามที่อยู่จริง ถ้าใน 5 ปีที่ต้องกรอกข้อมูล เคยอยู่ต่างประเทศ ใส่ที่อยู่ต่างประเทศลงไปด้วย ถ้าข้อมูลที่ไทยค่อนข้างยาว เช่น มีชื่อหมู่บ้าน ชื่อคอนโด ถนน ซอย ใส่ข้อมูลแบบย่อได้ หรือถ้าอยากใส่ข้อมูลอย่างละเอียด กรอกเพิ่มที่หน้าสุดท้ายค่ะ ส่งเอกสารไป USCIS แล้ว ถ้ามีการย้ายที่อยู่ในไทย ไม่ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อแก้ไขข้อมูลที่อยู่ รอกรอกข้อมูลที่อยู่ปัจจุบันในขั้นตอนต่อไปค่ะ คำแนะนำกรอกแบบฟอร์มข้ออื่น ๆ ถ้าไม่มีชื่อกลาง เว้นช่องชื่อกลางไปเลย กรอกแบบฟอร์มในคอม หรือเขียนด้วยลายมือก็ได้ หรือกรอกแบบฟอร์มในคอม และบางข้อเติมด้วยลายมือก็ได้ ลายเซ็นในแบบฟอร์มเซ็นภาษาอังกฤษได้เลย ไม่ตรงกับพาสปอร์ตที่เป็นภาษาไทยไม่มีปัญหาค่ะ และลายเซ็นควรเซ็นด้วยตัวหนังสือภาษาอังกฤษแบบตัวเขียน บางคนเขียนตัวบรรจง แบบตัวหนังสือแบบตัวพิมพ์ของภาษาอังกฤษ เจอเจ้าหน้าที่เข้ม เจ้าหน้าที่แจ้งว่าไม่ใช่ลายเซ็น ส่งเอกสารกลับให้เซ็นใหม่ค่ะ หลายๆ คนไม่มีปัญหาจากการเซ็นชื่อแบบตัวเขียนคัดบรรจง แต่เราไม่รู้ว่าเคสไหนจะเจอเจ้าหน้าที่เข้ม ในคำแนะนำนี้เลยแนะนำให้ใช้ลายเซ็นที่เป็นตัวเขียนลากไปเลยค่ะ ข้อที่เราไม่จำเป็นต้องตอบใส่ N ทับ A แล้วไปข้อต่อไป ให้เจ้าหน้าที่รู้ว่าเราอ่านข้อนี้แล้ว แต่เราไม่จำเป็นต้องตอบ หน้าสุดท้ายของทุกแบบฟอร์มต้องส่งไปด้วย ถึงแม้จะไม่มีข้อมูลที่ต้องกรอกเพิ่มในหน้านี้ ดูคลิปจบแล้ว กดไลค์ กด Subscribe ติดตามและเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so.